อันความหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนที่ในโลกเรา ทั้งเขาทั้งเราก็คงจะเห็นทั่วกัน ไม่เที่ยงไม่แท้ รวนแปรทุกวัน ต่างเปลี่ยนแปรผันยิ่งนานนับวันมากคน โลกเราทุกวันกลับเปลี่ยนแปรผันง่ายได้ ทั้งหญิงทั้งชายมีดีมีร้ายเจือปน แต่ก่อนแต่ที เดี๋ยวนี้ที่จน ผลัดเปลี่ยนเวียนวนจะแน่จะไหนกับโชคโลกเรา โลกเรานี่ก็เหมือนเวทีที่กว้างใหญ่ เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ต่างมีกรรมทุกผู้ทุกหมู่เรา เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดง